วันนี้ค่ะที่สำนักอัยการถนนรัชดาดาราสาวนกอุษณีย์วัฒนะได้เดินทางมาตามนัดนะคะส่งตัวต่ออัยการในคดีหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาจากกรณีกุข่าวเรื่องโลกใบที่2ของแฟนหนุ่มของจั๊กจั่น อคัมย์สิริจนกลายเป็นข่าวดังในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยทางดาราสาวไม่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขณะที่โฆษกสำนักอัยการสูงสุดอิทธิพรแก้วทิพย์และรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดประยุทธ์เพชรคุณบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีความได้แต่เผยเพียงว่าวันนี้ยังไม่มีคำสั่งใดต้องพิจารณาสำนวนแต่ให้นกอุษณีย์มารายงานตัวเพื่อฟังคำสั่งว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องในวันที่ 22 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ด้านอดีตผู้จัดการส่วนตัวของจั๊กจั่นก็ได้เดินทางมาตามนัดส่งตัวต่อสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวง 9 ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะในคดีหมิ่นประมาทค่ะโดยอดีตผู้จัดการส่วนตัวให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าตลอดระยะเวลาที่ทำงานด้วยกันกับจั๊กจั่นมา 15 ปีนั้นตนทำงานด้วยความตั้งใจและมองจั๊กจั่นเหมือนคนในครอบครัวค่ะ
เรื่องอื่นมันไม่รู้จะพูดอะไรอะแค่รู้สึกว่า เหมือนตลอด 15 ปีที่ดูแลน้องเขามาก็รู้สึกว่ามันนานเนาะมันผ่าน เรื่องราวอะไรมาเยอะแยะอะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ แล้วครอบครัวเราเองก็รักเขาเหมือนลูก เราเองก็เห็นเขาเป็นคนในครอบครัวตลอดเวลาเนี่ยยืนยันว่า ทำงานให้น้องมาเนี่ยด้วยความตั้งใจ ตั้งใจเต็มที่ด้วยความหวังดีจริงใจมาตลอดจริงๆค่ะแล้วก็ ด้วยความที่เห็นเขาเป็นครอบครัวเราไม่เคยคิดเรื่องผลประโยชน์ใดๆเลย แม้แต่บาทเดียวอะไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์จากน้องเลยตลอดเวลาที่ดูแลกันมาพอทุกอย่างมันเดินมาถึงวันนี้แล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ยอมรับว่าก็คือเสียใจมากไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย
ในเนื้อหาของคดีตอนนี้ผมก็คงยังจะ แถลงให้ท่านสื่อมวลชนทราบไม่ได้เนาะ ก็ต้องให้ทาง พนักงานอัยการเจ้าของสำนวนเขาพิจารณาให้เสร็จสิ้นซะก่อน ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเป็นความผิดให้ยอมความได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทาง ผู้ต้องหากับผู้เสียหายเนี่ยเขาได้มีโอกาสคุยกันปรับความเข้าใจกัน ทางผู้เสียหายก็สามารถที่จะถอนคำร้องทุกข์ได้เสมอแม้ว่าจะฟ้องศาลไปแล้วก็ตาม นะครับ จนกว่านู่นแหละจนกว่าคดีจะถึงที่สุดนั่นแหละเขาก็ยังมีโอกาสที่เจรจากันได้ตลอด
จากวันนี้ถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะอาจจะต้องดูต่อไปค่ะว่าทั้งผู้เสียหายอย่างสาวจั๊กจั่นและสามีเควัฒนาจะมีการไกล่เกลี่ยกับเพื่อนสนิทนกอุษณีย์และอดีตผู้จัดการหรือไม่แต่ข้อมูลเบื้องต้นในตอนนี้นะคะทางจั๊กจั่นเองก็ยืนยันว่าจะไม่ยอมเจรจาหรือไกล่เกลี่ยทางคดีใดๆทั้งสิ้นและให้ดำเนินคดีกับทั้งสองคนให้ถึงที่สุดค่ะ